ระบบไฟฟ้าที่มีการแยกแหล่งจ่ายแล้วไม่ได้ต่อลงดินน่ะ ไม่ว่าเราจะไปจับสายไฟเส้นไหนมันก็จะไม่ดูดครับ อันนี้ผมต่อแบบแยกแหล่งจ่าย ถ้าเอาไขควงเช็คไฟจิ้มดูเนี่ย มันก็จะเปล่งแสงทั้งสองเส้นเลย ต่อโหลดติดตามปกติ แต่ว่าเราสามารถจับสายไฟได้ ก็คือจับสายไฟเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ดูด เนี่ยจับได้ไหมครับ จับเส้นนี้ก็จับได้ แต่อย่าจับสองเส้นพร้อมกันเท่านั้นเอง อันนี้ก็จะเรียกว่า ระบบไฟฟ้าแบบแยกแหล่งจ่ายจากการไฟฟ้า แล้วก็ไม่ได้ต่อลงดินด้วย ก็จะสามารถเอามือจับสายไฟเส้นใดเส้นหนึ่งได้ โดยที่มันไม่ดูด แต่อย่าไปจับสองเส้นพร้อมกันนะครับ ร่างกายเราก็จะกลายเป็นโหลดเลยครบวงจรเลยโดนไฟดูดเลย แต่ถ้าจับเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยไม่ดูดครับ เพราะว่าแยกแหล่งจ่าย แล้วก็ไม่ได้ต่อลงดินด้วย แต่ว่าต่อโหลดใช้งานได้ปกติครับ หลอดไฟกินกระแสประมาณเจ็ดสิบมิลลิแอมป์